ไก่
อาหารไก่อู้ เออ
ค่ะ
โอ้ แข็งแรงมาก โอเค หนัก หนักมาก
หนัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มีนานะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมีสมาชิกครอบครัวใหม่เข้ามาบ้านอีกแล้ว ซึ่งมันจะมีลุงคนหนึ่งแนะนำว่าทุกบ้านควรจะเลี้ยงสองตัว แล้วก็มีนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็คำแนะนำที่ดีนะ ก็ลองมาบ้างเถอะแล้วออสการ์ก็น่าจะชอบ เราก็เลยเอา ไก่มาเข้าบ้าน นี่ไง น้องนะคะ ชื่ออะไรไม่รู้ยัง
เบลอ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 
ชื่อยากหน่อยลูก อุ้มครับ อ่ะเดี๋ยวป้าป้าอุ้ม
อุ้ม
<laughs>
โอเค
นี่นะคะ ยังไม่มีชื่อนะคะ ถ้ามีชื่อให้แนะนำก็คอมเมนต์มาเลย ซิลกี้สองตัว ออสการ์ชอบมาก ใช่ไหมลูก <laughs> คือนะคะ เราก็เพิ่งไปนครพนมมานะที่บ้านแฟน แล้วก็ไม่มีไก่เยอะ แล้วก็ออสการ์ก็เห็นอ่ะ ออสการ์เห็นกล้องไก่ แล้วก็ออสการ์เอาเก้าอี้มานั่งหน้ากล้องไก่ แล้วก็ดูกล้องไก่เขาชอบมากอ่ะ แล้วมีนะก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ที่บ้านก็มีที่อยู่นะ แล้วถ้าเลี้ยงน้อยๆ คงไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลย ลองมาเลี้ยงดูนะคะ น้องๆเป็นน้องซิลกี้นะคะ ไก่ซิลกี้ เป็นไก่แบบค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ว่ามันก็ออกไข่ ตอนนี้ยังไม่ออกไข่เพราะว่ามันอายุหกอาทิตย์เองนะคะ ก็เป็นเพื่อนนะคะ ที่มีแฟนเป็นคนไทยเหมือนกัน เขาเป็นคนเม็กซิโกเขาก็เอามาให้ เขาก็แบ่งให้เพราะว่าเขามีลูกเยอะๆ มีนะก็เลยคิดว่าเออเอามาสองตัวซะหน่อย ออสการ์วันนี้เจอครั้งแรก ออสการ์ชอบมากเลย ระวังระวังนะ เบาๆนะ เบาๆนะครับ
กินไก่
อาหารไก่อู้กินเลย แย่งกันแล้ว
<laughs>
ให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ลูกเอ้า
เอาตัวสีเหลืองมันหยิบไปเลย อันนี้เป็นพี่น้องกันนะ ตัวไหนเป็นพี่ตัวไหนเป็นน้องจำไม่ได้แล้วแต่ห่างกันไม่กี่วันเองอะค่ะ
The triangle yeah
ใช่ ให้ให้เลยลูก
ให้แบมือให้ลูกใหญ่ไปไหม อย่างนี้ลูกออสการ์อย่างนี้ลูกอย่างนี้ให้อย่างนี้ นี่อย่างนี้อย่างนี้ให้เขาให้เขาอย่างนี้อ่า แบมือนี่อย่างนี้ โอเค อ่ะ นี่ไง
ได้แล้ว
ไปแล้ว
จิบจิบจิบมากินอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไร เป็นฟรุตอะไรนะ
สาลี่ครับ
สาลี เราจะกินยังไงมันตัวใหญ่
ก็จิก
เห็นเห็นพี่เขาเขาก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ง่ายเล็กมาก เอออันนี้ฟลุกเป็นไก่โตเนาะ ออสการ์ชอบไหมจ๊ะ chicken ออสการ์เห็นแล้วบอกว่า chicken ออสการ์ชอบเลย
ขอขวด
ขอไข่
ทอด
คอควาย
คอควาย
คอคน
ขาคน
คอละคัง
คนข้าง
งองู
นางงู
จอจ้าน
โจจ้าน
ชอชิง
โชชิง
ชอช้า
โชชัน
ชอกระเชอ
นี่มันยากเนาะชกกระเชิง ต่อประตัก
กอไก่ลูกกอไก่เนี่ยดูนะเอาเถอะกอไก่
ยังมาโยนไรใส่อะตอนนี้นะคะก็ไก่ยังเล็กๆก็คิดว่าจะเก็บไว้ในกรงตอนกลางคืนนะคะแต่พอมันโตขึ้นอะไรขึ้นก็เดี๋ยวให้แล้วมีกรงไก่เรียบร้อยด้วยนี่ไงคะบ้านไก่กรงไก่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะมีนาวางหลังบ้านเพราะว่าอยากให้มันห่างจากเพื่อนบ้านทั้งสองฝ่ายเพื่อจะได้มีอะไรรบกวนนะคะแต่คิดว่าไม่มีเพราะว่ามันตัวน้อยๆเล็กๆเราก็ทำในเน็ตแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามีสองตัวเองคงไม่มีอะไรหรอกอ่าอันนี้เป็นบ้านไก่เลยเปิดมาตรงนี้ ปุ๊บ ก็มีข้างในนะคะแล้วก็ มี ดินจากเพื่อทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็มีที่ฝักไข่นะคะตรงนี้ คือถ้าจะฝักไข่แล้วปุ๊บ ถ้าจะหยิบไก่ก็หยิบมาได้ตรงนี้เปิดได้เลยเปิดได้เลย แล้วก็ มีประตูอีกเพื่อแบบเขาก็จะได้เดินเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะแต่คิดว่ากลางวันก็จะปล่อยไว้เดินเล่นตรงนี้อยู่แล้วมันจะมีที่กั้นตรงนี้กับตรงนี้เพื่อแบบให้เขาเดินหรือจะปล่อยไว้แบบแนวๆนี้ <laughs> เล่นจริงไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูไปอีกนิดนึงนะคะมันมีฟีเจอร์ที่แบบเก๋มากเลยนะที่พี่เขาทำมาให้ นี่ไง เราก็อยากเปิดใช่ไหมแต่ไม่อยากเปิดประตู เราก็ ปุ๊บ เราก็กดเข้าไปเสร็จแล้ว แล้วก็เมื่อเวลานี่เดี๋ยวช่วยให้อีกอีกทางหนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็เมื่อเราอ่ะจะกดแล้วใช่ไหม ปุ๊บโอเคลงเลย เก๋มาก ที่เขาทำสวยมากนะคะไม่แพงด้วยชอบมากเลยถ้าใครกำลังจะตาม คำแนะนำของ
เปลเปล
<laughs> ออสการ์ทำอะไรถ้าใครกำลัง <laughs> ออสการ์จะเข้าไปแล้ว Chicken ถ้าใครกำลังอยากจะทำตามคำแนะนำของลุงคนหนึ่งนะอันนี้มีนาสั่งที่บ้านกรงไก่ by ลุงวิทย์นะคะเดี๋ยวจะเขียนชื่อของแฟนเพจเขานะคะคุยง่ายอะไรง่ายเพราะว่ามีนะก็แบบถามเยอะแต่เขาก็ ทำตามได้นะก็แนะนำได้ไม่แพงด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นราคาที่แบบเออลองลองเลี้ยงดูเพราะว่าถ้าไม่ work เดี๋ยวก็จะส่งให้พ่อที่บ้านใช่ไหมลูก ไปไหน ครับเป็นไก่ไปแล้วใช่ไหมอ่ะเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ ปิด
ประตูปิดแล้ว
ปิดแล้ว อันนี้นี่ก็ปิด นี่ก็ปิด ปิด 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 ปิด
เจ็บเท้า
<laughs> ไม่เป็นไก่แล้วเหรอ
Oh, oh, they see.
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้ จิบจิบอ๋อกินอยู่นี่ <laughs> กินอยู่ หนุ่ย
ครับ
หนุ่ยคิดยังไงกับโปรเจกต์ของเมีย
ก็ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ไม่เคยเลี้ยงไก่ใช่ไหมล่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
มีนะไม่เคย หนุ่ยเคยปะ
เคยที่บ้านมีไก่เลี้ยงไก่อยู่ไงก็เลยเฉยๆ
เหรอ
ก็เลยอยากให้อยากให้มีนาได้เรียนมีประสบการณ์เลี้ยงไก่บ้าง
เออจริงนะ ตอนมีนะบอกว่า เอ๊ะ เลี้ยงไก่เพราะว่าแต่ก่อนเคยอยากเลี้ยงนะ แต่หนุ่ยบอกว่าไม่ไม่ให้ มันจะเหม็น มันจะอะไรอะ่ะ แล้วพอเพื่อนเขาแบ่งมาให้ มีนะก็เลยบอกว่า เอ้ย เพื่อนมันแบ่งมาให้นะ ขอเลี้ยงหน่อยนะ เขาก็ก็บอกก็บอกว่าได้ ได้เฉยเลย มีนะก็อ้าว <laughs> เพราะว่ามีนะคิดว่าเขาจะเขาจะปฏิเสธอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เขาก็แบบเออโอเค ได้ เราก็เลยงงนะ แล้วก็คิดว่าเออ อันนี้เป็นโอกาสที่ต้องลองดู เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเลี้ยง แต่หนุ่ยพูดนะที่มีนาชอบมากเลยคือเขาบอกว่า เออที่จริงเขาก็ไม่ไม่ค่อยอยากเลี้ยง แต่ว่าเขาก็เคยเลี้ยงมาก่อน เขาก็เลยเฉยๆ แต่เขาก็อยากให้มีนามีโอกาสมาเลี้ยง มีนาก็เลยบอกว่า เอ้ยคำพูดมันดีนะ น่ารักอ่ะ ให้โอกาสเมีย <laughs> ชอบอยู่ วันนี้ก็พูดอยู่ใช่ไหม Happy wife Happy husband ใช่ไหม
<laughs> Yeah,
<laughs>
happy wife happy life เหรอ
Happy wife Happy life ออสการ์ก็เคยเลี้ยงไก่นะ
อ่า
ที่เนอร์เซอรี่มันมีไก่เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็เขาก็ทุกเช้าเขาก็จะเอาอาหารมาให้ไก่ทุกทุกเด็กทุกคน ก่อนโควิดนานๆแล้วตอนนั้นออสการ์สองขวบน่าจะจำไม่ได้แล้ว ไก่พวกนี้นะค่อนข้างเชื่องแล้ว เพราะว่าเพื่อนแบบดูแลแบบใกล้ชิดนะ เหมือนสัตว์เลี้ยงนั่นแหละนี่นี่ไม่ค่อยตกใจ แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน เดี๋ยวจะปล่อยวางดีกว่านะคะ แต่มันเชื่องนะ มันก็เลยดีสำหรับออสที่แบบเออเขาก็แบบเล่นนิดนึงได้ ให้อาหารได้อะไรอย่างเงี้ยได้ เขาก็ชอบแหละ แล้วก็เราก็อยู่ในเมืองใหญ่เนาะ คือเราก็จะได้แบบใกล้ชิดธรรมชาตินิดนึงนะคะ เราก็ได้แบบมีกิจกรรมแบบบ้านๆนะคะ บอกหน่อยนะ มีนะไม่มีความรู้เรื่องเลี้ยงไก่นะ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะมีความรู้มากกว่ามีนานะ ก็แนะนำได้เลย <laughs> แนะนำเลยจริงๆ เรายังหาแบบคำแนะนำเยอะเลย ถ้าเห็นอะไรผิดก็บอกได้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงในการเลี้ยงนะคะ เออ แต่ตอนนี้ก็ลองผิดลองถูกไปก่อน เราก็คิดว่าน้องๆอ่ะมันน่ารักมากแต่ยังไม่มีชื่อนะ ก็ช่วยตั้งชื่อให้ด้วย เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะชื่ออะไร ยังไม่รู้เลย แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะเอามาเลี้ยงเพิ่ม อยากได้ตัวสีขาวอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตัวผู้คงต้องว่ากันไป เพราะว่าตอนนี้ยังดูไม่ออกว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าเป็นตัวผู้นะ คงต้องดูนิดนึง เพราะว่ามันจะมีเสียงดังเนาะ อืม ถ้ามันมีเสียงดังมากก็คงจะส่งให้พ่อที่ต่างจังหวัด <laughs> แล้วก็เลี้ยงแต่ตัวเมีย แต่ยังไงก็ว่ากันละกัน แต่วันนี้ก็ลองเลี้ยงไปก่อนอ่ะ โอ้มาแล้ว <laughs> นี่มาแล้วด้วย นี่ไงสวัสดีครับโอเคตัวนี้นะคะ มีนาขอลาก่อนละกันนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชี